ข้อมูลที่เราได้มานั้นเนี่ยนอกจากนำไปใช้ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศที่เป็นพยากรณ์รายวันที่พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบอยู่แล้วนะครับยังมีข้อมูลที่เรานำเอาไปใช้เพื่อประโยชน์เพื่อการบินนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการเตือนภัยในกรณีที่มีภาวะในเรื่องของแผ่นดินไหวอุทกภัยนะฮะใหญ่ๆ แต่วันนี้เราจำเป็นต้องเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาสร้างข้อมูลที่ประชาชนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
เนื่องในวันสถาปนากรมอุตุนิยมวิทยาครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปี กรมอุตุนิยมวิทยาเริ่มดำเนินงานในกรมทดน้ำ กระทรวงเกษตราธิการ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปัจจุบันคือกรมชลประทาน จนกระทั่งเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้มีการจัดตั้งเป็นกองอุตุนิยมวิทยา สังกัดกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ และยกฐานะขึ้นเป็นกรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ชื่อว่ากรมอุตุนิยมวิทยา
พอมาถึงในช่วงนี้นะครับกลางมิถุนาเป็นต้นมาเนี่ยเข้าสู่สภาวะฝนทิ้ง มันจะไปถึงประมาณกลางกรกฎาคมถามว่าช่วงฝนทิ้งไปเนี่ย อยากเรียนพี่น้องประชาชนว่าฝนไม่ได้หายไปหรอก มันก็จะตกหนักบ้างเบาบ้างบางพื้นที่ไม่เหมือนกันบางพื้นที่อาจจะไม่มีฝนตกเลยโดยเฉพาะพื้นที่หลังเขา เราคาดว่าปีนี้เนี่ยระยะฝนทิ้งช่วงนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะอยู่ประมาณสักสัปดาห์สุดท้ายของมิถุนายนนี่แหละแต่นี่อาจจะเริ่มมาก่อน
คือสัปดาห์นี้แล้ว
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ไปสู่ประมาณครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมประมาณนี้ช่วงนี้ครับ